สวัสดีขอรับครับผมนะครับพบกับผมครับกับรายการภูมิใจรีวิว ว้าว นะฮะภูมิใจรีวิววันนี้ก็จะมารีวิวของสะสมส่วนตัวของผมนะครับซึ่งนี่คือรายการใหม่ของตัวผมเอง นะฮะ เป็นรายการใหม่ที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับรีวิวอย่างเดียวครับผมจะรีวิวเรื่องอะไรก็เรื่องของผมนะฮะขออย่างเดียวอย่าไปรีวิวเกี่ยวเรื่องนั้นก็พอ ผมรู้อยู่นะเรื่องอะไร <laughs> เอาละครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้าส่วนตัวของผมที่ผมมันรักมากๆถือว่าเป็นของสะสมของผมเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าผมสะสมสินค้าชนิดนี้เนี่ยตั้งแต่ผมเนี่ยอายุ 14-15 เลยนะตอนนี้ผมมันก็อายุ 21 แล้วนะฮะก็ถือว่าสะสมมาอย่างยาวนานนะครับและก็คงจะสะสมไปอีกนานเท่านานก็ถือยังทำไมนะฮะก็ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับว่าสินค้านั้นคืออะไรนะคะ ไปค่ะ เอาละฮะนี่คือสินค้าที่ผมมันเอามานะฮะให้ทายครับว่าคืออะไรอย่าหลุดนะฮะเดี๋ยวจะหลุดนะครับนี่นะฮะ สินค้าชิ้นนี้เนี่ยคือสินค้าที่ผมมันบอกตรงๆว่าทุกคนนั้นเนี่ย คงจะต้องใส่เป็นประจำอยู่แล้วเวลาแบบมีแสงแดดเวลาแบบไปเที่ยวเวลาแบบไปไหนแล้วแต่จะต้องใส่อย่างแน่นอนนะครับเพื่อความสบายกายสบายใจแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วย สินค้าชิ้นนั้นก็คือแว่นนะครับนี่นะฮะนี่คือแว่น นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอาผ้าปูพรมแดงนิดนึงเพราะว่าแว่นของผมเนี่ยราคาเนี่ย <laughs> หลายคนคิดไม่ถึงนะครับว่าราคาเท่าไหร่ความจริงแล้วราคาแค่ ไม่เกิน300นะฮะนะครับ นะเดี๋ยวมันจะมาเรียงทีละอันนะครับว่าแว่นเนี่ยผมมีทั้งหมดกี่แว่นนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาไล่รีวิวดีกว่าว่าผมนั้นจะใส่อันไหนเป็นอันแรกชิ้นแรกนะครับ แว่นแรกๆที่ผมนั้นใส่เนี่ยหลายคนคงไม่เชื่อว่าผมนั้นจะใส่แว่นนี้ นั่นคือแว่นนี้ฮะ นี่คือแว่นจะบอกก่อนนะครับว่านี่อันนี้เนี่ยเป็นแว่นที่ผมนั้นใส่ตั้งแต่สมัยอยู่ม.ปลายนะฮะไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมันตรงนี้มันหักนะครับมันหักนานแล้วนะครับนะและอีกอย่างแว่นนี้ไม่ใช่แว่นผมนะครับ เป็นแว่นของอาจารย์นะครับเพราะว่า พูดง่ายๆว่าอาจารย์ให้ยืมมาแล้วผมก็ยืมมาถาวรเลยนะครับไม่ได้คืนแกเลยนะครับถามว่าเป็นเด็กกตัญญูไหม ต่อคุณครูบาอาจารย์ในการขโมยของของคุณครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงนะครับ อกตัญญูครับนะฮะ นี่แว่นที่หนึ่งนี่คือแว่นแรกๆที่ผมมันใส่แล้วแว่นที่สองที่ตามมาคือแว่นนี้ นี่ แว่นนี้นะครับซึ่งถามว่าทำไมผม ไปบ้าบอซื้อแว่นนี้มา คือช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นช่วงที่ผมมันกำลัง เข้าสู่โหมดแบบ สายแบบใสๆนะก็คือแบบใส่แว่นแบบใสๆดูแบบคือคิดว่าตัวเองนั้นคงจะเข้ากับแว่นอย่างเงี้ยแล้วคุณดูที่ว่ามันเข้าไหมล่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนอย่างกับอุลตร้าแมนในกูในที่หายฟุตไฟย่าปุ๊บ ไฟย่ามันคนละเรื่องไม่ไหวเหี้ยนะฮะ น่าดูดิฮะผมตาตีให้ดูคนดูผมใส่ ได้ดูผมใส่ดิเห็นไหมเหมือนอุลตร้าแมนที่หายเลยนะฮะก็นี่นะฮะ แล้วตอนแรกเห็นว่ามีเพื่อนผู้หญิงคนนึงก็จะเอาไปสุดท้ายผมก็ไม่ได้ให้ไปนะครับเพราะว่าก็อยากจะใส่ไว้แต่ทุกวันนี้ก็เก็บเอาไว้ดูเล่นนะครับไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เพราะเป็นช่วงสถานการณ์อย่างนี้ด้วยนะฮะ แว่นต่อมา นั่นก็คือแว่นนี้นี่ แว่นนี้เนี่ยผมซื้อมาตอนที่ว่าผมนั้นได้ดูหนัง เรื่องของขุนพันธ์ ภาคแรก ถ้าเกิดใครจำได้นะครับ end credit ของขุนพันธ์ภาคแรกเนี่ยนะฮะ จะมีพี่เป้อารักษ์เนี่ยรับบทเป็นเสือใบเขาใส่แว่นอย่างนี้เลยแล้วเขาเงยหน้ามาแม่งโคตรเท่เลยผมก็เลยรีบไปหาซื้อแว่นอย่างนี้มาเลยครับแว่นแบบเขาเรียกแว่นตากลมมั้งเขาจะแว่นตากลมนะฮะเพราะความจริงไม่ต้องเรียกแว่นตากลมครับเพราะตากูก็กลมอยู่แล้วนะฮะเพราะตาคุณนั้นไม่ได้สี่เหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ นี่คือแว่นที่ผมนั้นใส่ไปแค่ครั้งเดียวเองมั้งใส่ไปแค่เขาใหญ่ไปทำกิจกรรมกับคุณครูนะฮะใส่ไปครั้งเดียวเองก็มาใส่อีกเลยนะครับเพราะรู้สึกว่า มันรำคาญตาเหลือเกินเนี่ยเพราะเราใส่ตรงนี้มันจะโด่งๆเพราะดั้งผมหักนะฮะเนี่ยดั้งผมหักนะครับก็เลย ใส่ไม่ถนัดนะฮะก็เลยคิดว่าใส่ครั้งเดียวดีกว่านะฮะ ใส่ครั้งเดียวนะครับแว่นต่อมาคือแว่นนี้ฮะนี่ แว่นนี้ผมว่าทุกคนถ้าเกิดผมใส่เนี่ยทุกคนนั้นต้องคงรู้จักอย่างดีนะครับ นี่ฮะ นึกออกหรือยังครับว่าแว่นนี้ นึกถึงใคร นึกถึงใครรู้ไหมครับ นึกถึงตี ดอกสะเดาครับ ไม่ใช่นะฮะ อันนี้นึกถึงตีใหญ่นะฮะเพราะว่าแว่นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแว่นทรงตีใหญ่นะครับแบบทรงนักเลงอะเนาะแต่ว่าผมจะใส่เป็นบางครั้งนะอันนี้รู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้ใส่หรอกส่วนมากแฟนผมจะใส่นะฮะเวลาใส่ทีไรเนี่ยมันดูเหมือนแบบ เหมือนผมจะร้องไห้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะคุณดูดีๆนะฮะแล้วแว่นมันก็ใหญ่เหลือเกินแต่มันโอเคครับโอเคเลยนะฮะใส่แล้วเท่แน่นอนแต่ว่าผมมันไม่ค่อยได้ใส่หรอกนะครับ ก็เก็บเอาไว้เหมือนกันนะครับเก็บเอาไว้เรื่อยๆนะครับผ่านไปแล้วกี่แว่นเนี่ยผ่านไปแล้ว4แว่นนะฮะเหลืออีกประมาณ 5-6 แว่นนะครับ บางครั้งบางคราวถ้าเกิดเป็นงานแบบใหญ่ๆนะ แว่นต่อมาแว่นนี้ผมจะไม่มีวันทิ้งครับ นะฮะ ผมจะไม่มีวันทิ้งแว่นนี้ฮะรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่า แฟนผมเป็นคนซื้อให้ฮะมันบอกว่าถ้าทิ้งเมื่อไหร่ ผมก็ถูกทิ้งเหมือนกันนะเท่านั้นนะฮะผมก็โดนทิ้งกันครับโดนฆ่าทิ้งนะฮะนะครับอ้า ไอ้เหี้ย โอ้ยโหตากูแล้วยิงตาตีๆด้วยชิบหายนะฮะนี่โอ้โห เป็นไงฮะ ไอสัตว์เอ้ยอย่างกระตู้ปลากูตอนนี้กูมองเนี่ย ตาแดงก็เกินนะฮะนี่ก็คือแว่นนี่คือแว่นที่ผมชอบชื่นชอบเหมือนกันนะครับใส่ไปครั้งเดียวเหมือนกัน ส่วนมากจะใส่แค่ครั้งเดียวใส่แบบเยอะๆเนี่ยมีไม่กี่แว่นหรอกครับนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะใส่แบบไม่ใส่ฮะใส่ฮะแหมใส่แล้วกู ก็ใส่แค่ครั้งเดียววันนี้ก็ใส่แค่ครั้งเดียวเองนะครับก็เป็นแว่นที่แบบดูโอเคมากๆครับนะฮะผมจะไม่มีวันทิ้งครับถ้าเกิดผมทิ้งเมื่อไหร่ผมจะโดนฆ่าทิ้งทันทีนะฮะนะครับก็ต้องระวังตัวกันหน่อยนะครับกับการใส่แว่นนี้นะครับแว่นต่อมา แว่นนี้ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อช่วงปีนี้ประมาณช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะฮะไปเจอมา เป็นแว่นแบบสไตล์แบบรุ่นพ่อนะฮะ ผมชอบมากครับนี่ฮะนี่คือแว่นที่ผมนั้นมักจะออกงานบ่อยๆหลังๆนี้เพราะว่าคือต้องออกงานแล้วก็ต้องใส่เสื้ออย่างนี้ด้วยนะ แบบเสื้อแบบแขนกุดๆอย่างนี้หน่อยฮะดูเหมือน อันธพาลของเมืองหน่อยอ่ะดูแบบมีลุคนิดหน่อยอ่ะนะฮะนะครับคือแบบผมรู้สึกว่าแว่นนี้มันโอเคที่สุดสำหรับตัวผม นะครับนะฮะ ก็นี่คือแว่นนี่ก็อาจจะใส่นี่รู้สึกว่าใส่แค่ครั้งเดียวใส่ไปงานบวชเพื่อนแล้วก็ไม่ใส่อีกเลยเพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วก็แพร่ระบาดกันมากมายนะครับหลายโรคหลายสายพันธุ์ที่เข้ามาประเทศไทย นะครับเป็นความผิดเพราะใครก็ไปสืบหาเอาเองนะครับ ทั้งหมดนี้คือแว่นของผมที่ผมมันรู้สึกว่าโอเคที่สุดแล้วแว่นอันดับที่1นะฮะอันดับที่2นะฮะอันดับที่3นะฮะและอันดับที่4เอ้ยอันดับที่4อย่างนี้สิอันดับที่4นะฮะอันดับที่5นะฮะนี่5แว่นนี้นะครับโอ้โหรับรองว่าผมใส่ทุกครั้งและผมก็จะใส่จนแก่จนเฒ่าผมรักมากๆนะครับถือว่าเป็นของสะสมของผมชนิดหนึ่งเลยนะฮะไอ้เหี้ยแล้วกูเหมือนทำคางมายังไงก็ไม่รู้ไอ้สัตว์นะฮะ โอ้โห นี่กูเหมือนเทพีแว่นเลยนะกูเนี่ยนะ เนี่ยเกิดกูไปแข่งรถนี่รับรองว่าโอ้โหกูชนะแน่นอน นะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าแว่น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  นะฮะแถมมุกกันไปทั้งนั้นไม่เป็นไรฮะนะครับ ก็นี่คือสินค้าอุปมาอุปไมยของตัวผมเองนะครับ ที่ผมมันจะมานำเสนอและรีวิววันนี้นะครับ อาจจะรีวิวได้ไม่ครบครับ เพราะว่ารู้สึกว่าปวดคางเหลือเกินนะครับ ตอนนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยว EP หน้าครับ ผมมันจะรีวิวสินค้าอะไรส่วนตัวของผมมันจะมารีวิวเช่นเคยนะครับ ก็ขอฝากรายการนี้เป็นรายการใหม่นะครับ ชื่อว่าภูมิใจรีวิวนะครับ ทางช่องภูมิใจ Channel นะครับ ทั้งเฟซเอ้ยทั้งทางเพจไว้ทั้งทางแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube เบอร์นะครับนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้คนติดตามหลั่งไหลเหลือเกินครับ ตอนนี้คนติดตามทางช่อง YouTube นั้น อยู่ที่หลักเจ็ดแล้วนะฮะ อยู่ที่หลักเจ็ดแล้วนะฮะไม่ใช่เจ็ดไม่ใช่7,000หรือ70,000นะฮะเจ็ดคนเนี่ยนะฮะนะครับนะฮะวายถึงคางนะกูจะปาดคอกูไหมเนี่ยนะฮะเดี๋ยว EP หน้าเจอกันครับ EP นี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับภูมิใจรีวิวครับ สวัสดีครับ ลาไปด้วย หนุ่มฟอหล่อเพี้ยวครับ
Bermohon sembah sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempah, turun bermalam serata.
ไอ้เหี้ยกูเหมือนอินเดียแล้วกูเนี่ยไอ้สัส